สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมีคลิปมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องเหยื่อที่พังๆนะครับ ว่าเราจะไปใช้งานมันได้อีกหรือไม่นะฮะ ตัวนี้จะเป็น B-Feed นะครับ นะครับ สี่สิบแปด เอส นะครับ ตัวนี้จะเป็นเหยื่อที่ปกตินะครับ กับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ลิ้นจะหักไปแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น pointer ครับ สี่สิบแปด เอส พี นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบ็ดเดิมที่ติดมากับเหยื่อเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเบ็ด เป็นเบอร์ สิบสอง ของ owner นะครับ เพื่อที่จะไล่ระดับของเหยื่อนะครับ ให้มันจมน้ำช้าหรือเร็วนะฮะ แล้วก็พวกเหยื่อพวกนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น pointer นะครับ เป็นเหยื่อค่ายไหนก็ได้นะครับ ที่พังๆใช้ได้หมด เดี๋ยว มารอดูตอนเปลี่ยนเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ เราได้ทำการเปลี่ยนตัวเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ ทั้งหน้าและหลัง นี่นะฮะ เดี๋ยวตามไปชมต่อกันที่หมายเลยนะครับ ว่าเราจะใช้แอคแบบไหนและใช้แอคแบบไหนได้บ้างกับสถานการณ์ต่างๆนะครับ ผมก็มาถึงหมายแล้วนะครับ เอ่อ รอกที่ผมหยิบมาใช้วันนี้จะเป็น Aldebaran บี เอฟ เอส เอ็กซ์ จี นะครับ รอบแปด ปี สิบ สองพันสิบสอง นะครับ ระบบที่ผมเล่นวันนี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็ก เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ กับการใช้งานเหยื่อ ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเบ็ดเป็นเบอร์สิบสองแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ริ้วน้ำนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้แอคเคาะช้าๆ โอ้โหกัดไม่โดนนะครับ กัดไม่โดนนะ มีตัวนะครับมีตัว มันอยู่หลังหลังแนวน้ำลงไปครับ ผิวน้ำมาเลยครับ กัดไม่โดนนะ ตีเข้าแนวกอหญ้านี้นะครับ ตีให้ชิดเลยครับ แล้วเคาะ ตามมา ตามมาเนี่ย โดนแล้วครับ นี่ฮะ นี่ครับ โดนจนได้นะครับ เป็น pointer นะครับ ที่ลิ้นหัก วางลอกแป๊บนึงครับ นี่ครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ pointer ที่ลิ้นหักนะครับผมเอามาดัดแปลงเล่น เดี๋ยวปล่อยปลาก่อนนะครับเดี๋ยวตายครับ นี่ครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ เนี่ยเป็น pointer นะครับที่ เรามาดัดแปลงเล่น เดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับว่าเราจะได้เพิ่มไหม โอเคครับ เคาะแบบนี้ครับเลื้อยมาเรื่อยๆเลยครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วปลามาแล้ว นี่ครับโดนอีกแล้วครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ นี่ฮะ โดนอีกแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผม ปล่อยปลาแป๊บหนึ่งนะครับ อันตรายมาก เข้ามือนะครับระวังด้วยฮะผมโดนบ่อยมาก นี่ครับ ปล่อยนะครับ เอาอีกแล้วครับ ไล่มาอีกแล้วครับ ตัวตัวค่อนข้างเยอะครับแต่ตัวไม่โตครับเพราะน้ำน้อย การที่เล่น ทวนตามน้ำมาแบบนี้นะครับ แบบนี้ที่ผมเล่นเนี่ย พยายามเล่นรอบลอก ลอกของ รอบที่สูงครับ ตัวนี้เป็นรอบแปดนะครับ ถ้าเล่นรอบต่ำแล้ว เก็บสายไม่ทันครับ เดี๋ยวข้ามไปด้านหน้านี้ฮะ นี่ก็เป็นอีกหมายหนึ่งที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ น้ำตรงนี้จะตื้น เหยื่อที่เราใช้ก็จมน้ำช้าครับ เหมาะกับหมายแบบนี้มากครับที่น้ำตื้นๆแล้วก็จะอยู่ใต้ต้นมะเดื่อ จะมีลูกปลาเล็กๆเข้ามากินมะเดื่อครับพวกกระสูบจะมาดักกินอีกทีนึง ลองดูว่าจะมีตัวไหมครับ โอ้โหกัดไม่โดนครับ กัดไม่โดนครับ น้ำกระจายเลยครับ แล้วก็ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับนี่ด้านนี้ครับก่อนที่น้ำจะไหลลงครับตรงหัวน้ำ ชอบมีกระสูบมาดักรออยู่นะครับ นี่ครับโอ้โหหลุดนะครับโอ้โหกัด อะไรครับวันนี้หลุดตลอดเลยครับ นี่ครับ โอ้โหหลุดนะครับ โอ้โห คลิปนี้คงต้อง ลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่า หมดเวลาของผมแล้ว นะครับและอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็น Aldebaran บี เอฟ เอส เอ็กซ์ จี นะครับปีสิบสอง spool จะเป็น เอ เวล สองจุดสี่ มิลแล้วก็เอ่อเป็นแม่เหล็กเล่นระบบแม่เหล็กของ เอ เวล นะครับ คันนะครับก็จะเป็น อาบูกาเซียนะครับ เฮาตินมาเควส สามถึงหก ปอนด์นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ